ครับสวัสดีครับ พบกับช่องมิตรหากินอินดี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์น้ำเด้อครับ นี่ครับกับเขาเหมือนนี้ครับโรงทานอยู่บ้านดงยางครับวัดป่าครับ นี่ครับ อาหารกับเขากับน้ำ นี่ครับ ไปช่วยคนยกหลายอยู่ครับเพราะมาเป็นต่อแถวกันอันนี้ครับ แม่นหมดนี่ละ ฮะ เดี๋ยวใครอันนี้ นี่ครับกับข้าวกับน้ำครับ ขอบคุณครับ
สำหรับมื้อนี้
ไปยกไปเรื่อยแล้วครับผ่านได้หมดละ
ร่วมกันจงมีเก้าอี้ที่นั่ง
ว่ามันโต๊ะ
มันเป็นที่ได้มาเป็นของต่างกันได้เด้อถูกนั่ง เก้าอี้มันบ่เพียงพอ ญาติโยมเฮาหลายแต่ผู้ใจดีใจบุญทั้งนั้นได้มามื้อนี้
ครับนี่โรงทานครับนี่ครับ ขนมเพื่อว่ามาแจกให้ลูกให้หลานครับพี่น้องครับ นี่ครับ นี่ครับ ช่วยกันคนละไม้ละมือ
ว่างครับบอกกันเด้อว่างตัวกันจะเป่าขึ้นมาก็ได้เอามาโต๊ะ
ช่วยกัน
บ่ต้องมาบอกว่าแม่จ๋าหนูจับแน่น
ทางนี้
นี่ครับตอนนี้ออกโรงทานกันครับ
เนาะ
นี่ครับ โอ้มีแต่เพื่อนเสือเลยครับท่านนี่
เอาเงินผักกาดมาระบอกครับเอาขึ้นมาระบอกมายกกันระบอก
<laughs> ครับ นี่ครับ
ปัจจัยที่ญาติพี่น้องเขาแล้วก็มานั่นกลับมาว่าถวายท่านพระนำ กับที่เขาเราบริจาคน้ำหมู่บ้านแต่ละหมู่น่ะนะครับ
นี่ครับ ตอนนี้กำลังที่ยกพระเขามาถวายวัดพระเพิ่นนะครับ
ครับที่พี่น้องทั้งบ้านเขามาน่ะแต่ละบ้านละบ้านนะครับเอามาให้พระนำเด้อเอามาว่าถวายน้ำ ครับยกขึ้นมาเลยครับยกขึ้นมาก่อนถวายแล้วจึงไปพิจารณาข้างใน
ปัจจัยอยู่ตัวของหน่วยการเฮาเพิ่นว่าขึ้นมาก่อนเด้อ ถ้าอยู่ในบาทก็อุ้มบาทมาโหลดครับมันเต็มก็ได้
ลงครับ
ครับจึงเอาลงไป
เขากำลังมา
นำไม้เนาะครับเนาะยังไปพิจารณาไม้ครับเอาขึ้นมาว่าถวายท่านนครมาประเคนที่นคร ถวายท่านเคนแล้วถวายแล้วยกประเคน เคนแล้วเขาจึงเอาไปนับ
เขาถือมาไม่ถึงไงลูกพี่พัฒนาพี่ผมก็จะถือมาเดี๋ยวพ่อกันเด้อ พ่อต้องการเป็นกล่าวคำถวายก่อน
ครับยังมีเวลาอยู่นะครับเนาะ ครับ
ก็ขอคำถามพ่อกันเด้อก่อนเด้อ
ขั้วอยู่ไกลครับกันเลยได้ยกไกลกันหน่อย
ต้องคอยบวชเพื่อนแล้วต้องคอยมาเลยก่อน
นี่ครับ
มาแล้วต้นผ้าป่าบัดนี้ เต็มบาทอายะบาท นำไปบ่นี่
ขออนุญาตเด้อครับน้องครูบาอาจารย์พี่น้องๆนะครับเนาะ ก็ต่อไปจะเป็นการถวายทาน นันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณมะกาลังกโลมาเส นะสังฆเด้อ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ สุทินังวัตเมธานัง อาสวะกยาวหัง นิพพานังปรมังสุขัง นิพพานะปัจจโยโหตุ
ข้าวเพียบครับ กับข้าวเพียบ ส้มตำส้มตำ
อนาคเตกาเล อิมานิมยังพันเต มัตตกะภัตตานิ สัปปริวารานิ
ถือก็มองไปข้างหน้าเนี่ยคือก้มอยู่หัน
ภิกขุสังฆัสสะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ มัตตกะภัตตาน
โรงทานครับ
ิ ปัจจยทานานิจา สัปปริวารานิ
จ้าสวัสดีจ้า
ปฏิคันหาตุ อัมหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทินันจา
เอาเป็นยังเอาไปลงยูทูบ
เปตานัง
นะ
สัพเพสัญจา เทวตานัง
นะ ช่องเม็ดหากินดีๆมันนะ
ทีฆรตัง
เคยเห็นลุงอยู่เลยเนาะ
หิตายะ
หมายถึงว่าช่องนะเพราะว่าแต่เทพกับติดตามอยู่
สุขายะ นิพพานายะจา
<laughs>
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
เจอ มิตรหากินอินดี้ YouTube
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ถ้าเพจกับมิตรหากินอินดี้คือกัน
ขอน้อมถวาย
แน่น
ซึ่งมัตตกาภัต
อีกอันหนึ่งก็เป็นภาษาอังกฤษสุมินบ้านแก้ว
และปัจจัยเป็นทาน
มีอยู่ 3 ช่อง
พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
จ้า
ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุส
<laughs>
งฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ซึ่งมัตตกาภัต และปัจจัยเป็นทาน พร้อมกับของที่เป็นบริวาร
เห็นยังเห็นยัง
ทั้งหลายเหล่านี้
เฟซบุ๊กอ่ะเป็นต้องพิมพ์ภาษาอังกฤษเด้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อ่ะ
เพื่อประโยชน์เพื่อความสุขความเจริญ แก่มรรคผลนิพพาน
SUMIT
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
SUMIT
แก่บิดามารดา
แมน
อุปัชฌาย์อาจารย์
อ่ะ
ญาติสายโลหิต มิตรสหาย ที่ล่วงลับไป
บางแก้ว อ่า
ยังปรโลกด้วย
อ่า เสือสีเขียวปะ จ้า
มีพระครูจิตตะ
นั่นละเสือสีเขียว
โชติธาดา
<laughs> มีโฆษณาอะไรเนี่ย
พ่อเฉลิมพานพลเป็นต้นด้วย
<laughs>
ที่ละโลกนี้ไป
อ่า
ตลอดกาลนานเทอญ
<laughs> เออนั่นแหละ
สา
ได้
ธุ
ได้ นี่ ได้นะเนี่ย ผู้ติดตามมาพันกว่าก็ได้เงินละ มีโฆษณาเขาทุกตัวที่ลงไป เออนั่นแหละ
ละเล่นพระเขามาดื้อ
ถ้าวัยรุ่นเล็กหน่อยเนี่ยแห้งเฮ็ดดีได้เงินเร็ว
เล่นพระเขามาถวายแล้วก็จัง
ถ่ายคลิปนั่นคลิปนี้
รับพรกับปัจจัยเรียนเชิญถวายปัจจัยนั่นเด้อครับท่านนายก ทั้งสองพระเขามาท่านกำนันนั่นกับถวายปัจจัย ท่านนายเรียนเชิญนะครับเด้อ เรียนเชิญนะครับ
ครับต่อไปเป็นของพิธีถวายจตุปัจจัยเนาะขอเรียนเชิญพระนาย ไก่กายวงศ์ครับขอเรียนเชิญครับ